สวัสดีค่ะน้องๆ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในทุกวันนี้ทำให้การดำเนินชีวิตของคนเราสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นหากเป็นเมื่อก่อน หากเราต้องการสืบค้นข้อมูลเรื่องใด เราอาจต้องไปค้นหาจากห้องสมุด แต่ในยุคปัจจุบัน การสืบค้นและการค้นหาข้อมูลเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะได้ศึกษากันในบทเรียนนี้ของเราไปพร้อมๆกันค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เรามาเปิดบทเรียนด้วยคำถามที่จะได้ให้น้องๆได้ช่วยกันค้นหาคำตอบนะคะ ในฐานะที่น้องๆเป็นคนรุ่นใหม่กันทุกคน ลองแสดงความเห็นกันดูค่ะว่า ในทุกวันนี้เรานิยมสืบค้นหรือเรียกง่ายๆว่าค้นหาข้อมูลต่างๆจากทางใดบ้าง
เป็นไงบ้างพลอย มีข้อมูลที่เราต้องการเรื่องวันวิสาขบูชาเยอะหรือเปล่า
พัด เธออย่าไปเร่งพลอยมากนักสิ พลอยเขากำลังหาและรวบรวมข้อมูลอยู่ นี่ถ้าหากเราสองคนค้นหาข้อมูลได้เก่งๆก็ดีสินะ เราจะได้ช่วยพลอยและทำได้เร็วขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกเพลิน พัดเขาคงอยากรีบทำรายงานน่ะ เราค้นหาแล้วได้ข้อมูลมาเยอะเลย ถ้าอยากค้นหาข้อมูลได้คล่องๆ เดี๋ยวเราสอนให้เอง ไม่ยากเลย
ดีเลยพลอย ขอบใจมาก เราสองคนจะได้ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองได้
ได้สิ ตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะเรารวบรวมข้อมูลได้เยอะแล้ว ขยับเก้าอี้มานั่งใกล้ๆแล้วนี่ ขั้นแรกดูที่หน้าจอนี่นะ แล้วดับเบิลคลิกที่ไอคอนสีฟ้าๆกลมๆนี่ เขาเรียกว่า Internet Explorer จ้ะ
อ๋อ เห็นแล้ว ดับเบิลคลิกแล้วไงต่ออะพลอย
พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูล ลงไปในช่อง Address Bar ที่เป็นสีขาวๆด้านบนนี่นะ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม แบบนี้ไง
อ๋อ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือค้นหาลงไป แบบนี้ ตรงนี้เรารู้แล้วล่ะ ให้เราพิมพ์หัวข้อที่ต้องการสืบค้น ลงในช่องสำหรับค้นหา แบบนี้ใช่ไหม เช่น ประวัติวันวิสาขบูชา หรือว่าความสำคัญของวันวิสาขบูชา
ใช่แล้วเพลิน แบบนั้นแหละ
ตรงนี้เรารู้ คลิกที่ปุ่มค้นหาหรือกด Enter แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเพื่อนๆ พอเรากดปุ่มค้นหา หรือกด Enter แบบที่พัดบอกแล้ว หน้าจอจะปรากฏหน้าต่างรายชื่อเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลือกคลิกต่อ เพื่อเลือกดูข้อมูลที่เราต้องการ แบบนี้ไง ข้อมูลเต็มไปหมดเลย